สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ มาแล้ว คนงามประจำโคกหนองนา มาแล้วย่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย กินข้าวเจ้าเอาเนาะ กินอะไรจ้ะ
นี่จะกินอะไรนะ
หนูจะกินอะไร
ข้าวผัดอ่ะเดี๋ยวเบ๊ผัดให้นะ
ข้าวผัด โอเค
โอเควันนี้วันอะไรนะลูกวันนี้วันอะไร
ให้เมะผัดให้ อันนี้วันอะไรนะคะ
ติ๊กต๊อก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 
วันอะไรคะ
วันศุกร์ค่ะ
<laughs>
หันมาได้หันมาได้
เอาวันศุกร์ใส่ชุดแบบนี้เหรอคะ
เขาเห็นโบเขาแม่เออแม่เขามาให้เขาบอกทำไมมันยาวจังแม่
อ๋อ <laughs> โบผู้ใหญ่วะ
อืม
ไม่ใช่โบเด็กบ่ลูก
ไปเดี๋ยวเบ๊เบ๊ไปผัดให้ก่อนนะ
ให้เบ้ผัดให้
โอ้ยผัดอ่ะนี่ง้อก็ไปกินแล้วน้ำข้าว
<laughs>
เออ
เนาะ
อ่ะนั่งรออยู่กับย่าตรงนี้นะลูก
มันจะมีปลาทูอยู่ได้ไหมพี่
ฮะ
ปลาทูมีอยู่ ถ้ามันจะกินปลาทูก็ได้
กินไหมมินจะกินปลาทูไหมลูก
กินปลาทู
โอ
อ่า อยากกิน้ข้าวผัด นางอยากกินข้าวผัด
จัดไป
จัดไป
ลูกทำมันจะไม่อร่อยนะป้าไปบ้านทำนะ
<laughs> เอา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 
เอาไปนะลูก
อย่าออกไปเปียกฝน
ป้าแอนอีก ไม่อยากจะเชื่อเลย
อุ้ยน้ำรั่ว
ไม่อยากจะเชื่อว่ามินน้อยมากกว่าป้าแอนนะเนี่ย
อืม มินน้อยตื่นแต่เช้า คนเก่ง คนเก่งตื่นเช้า
โอ้โหเก่งมากเลย ไม่ต้องหลบคอยหรอก ไม่ต้องหลบคอยหรอกคอยเห็นแล้ว
อืม
อย่ากรีดอย่ากรีดอย่ากรีด
<laughs> อย่ากรีดลูกอย่ากรีด
อย่ากรีด ไม่กรีดไม่กรีดนะคะ มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วหลบฝนแล้วพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตก หากระเป๋าก่อน ไม่ได้เสีย
ซ่อนเหรอ
ไปยังก่อน
อ้าวซ่อน
โอ้ พี่ดวงใจสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณบำรุงสวัสดีค่ะ
โอ้เส้นซ่อนแอบกับแม่เลยลูก
สาวน้อยไปไหนแล้วเอ้า คุณหลบไปไหนนี่พี่น้อง
แอบ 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 แอบ
โอ้โห เอฟ ซี เขาเล่นซ่อนแอบกับเราแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
ซ่อนแอบ ซ่อนแอบ เอ๊ะเอาบายบายด้วยแอน
ฮะ
เอาทำยังไงเมื่อกี้ทำยังไง เออบายบายป้าแอนเหรอ บายบาย
ไปโรงเรียนแล้วพี่น้องดู
ตื่นแต่เช้าเลยสาวน้อย
เฮ้ยโอ้โหเจ้าจะวิ่งสิป้าจะเวียนหัว เขาเล่นซ่อนแอบกับใครเนาะ ฮะเล่นซ่อนแอบกับใครนี่
ซ่อนแอบกับใครคะลูก
ฮะ ซ่อนแอบกับใครคะ
ซ่อนแอบกับป้าแอนเหรอ
ฮะ ซ่อนแอบกับป้าแอนเหรอคะสวัสดีพี่สองทานพี่กาญจนาคุณรัตดาคุณประดับสวัสดี อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดเอ้าก็จะมาเล่นด้วยไงโอ้โหพี่น้อง
ไปไปไปลงมามา
เอามากินข้าวแล้วมากินข้าวแล้วอุ้ยมีข้าวต้มหรือเปล่าวันนี้
กินข้าวปะ ไม่มีค่ะวันนี้
อืมมินน้อยชอบกินข้าวต้มโจ๊กนะเนี่ย
วันหลังก็ทานนะลูกเนาะไปนั่งกินข้าวปะ
มานั่งลูกมานั่งกินข้าวแล้ว มินน้อยตื่นแต่เช้าเลยวันนี้เอเดนคิดว่าเอเดนตื่นเช้าแล้วนะ
มาเลย เขาจะกินข้าวผัดเขาบอกงี้
อ๋อวันนี้เขาจะกินข้าวผัดเมนูข้าวผัด
ใช่มาลงมา
เชิญค่ะลูกเชิญนั่งค่ะลูก เร็วเร็วใครมากินข้าวเดี๋ยววันเสาร์จะพาไปดิ้งดึงดิ้งดึงดิ้งดึง
อืมเชิญค่ะ มาแล้วมา มามา เดี๋ยวพี่พลอยจะมาแล้วเราไปเล่นเรื่องหนึ่งกันนะ
เออพี่พลอยจะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาพี่พลอยไปเล่นด้วย
มาแล้ว
เดี๋ยววันเสาร์จะพาพี่พลอยกับน้องมินน้อยไปเล่นเด้งดึงเด้งดึง อ่าถ้าฝนไม่ตกนะลูกนะ
ไป
อืม
โอเคไหม อะไรจับไหมเนี่ย
เพราะว่าฝนตกค่ะทุกคน
เดี๋ยวเป่าก่อนนะร้อน
จ้าก็ก็นี่แหละจะพาจะพาไปเล่นน่ะจ้ะ
วันเสาร์นะโอเคนัดกันไปเล่นหนึ่งหนึ่งไหม
ไป
โอ้โหชวนเยอะเลยเอ๊ะป้าแอนจะจะหมดเงินเยอะไหมเนี่ย อย่าชวนเยอะสิลูก
อ่าชวนทุกคน ชวนทุกคนใช่ไหมลูก
ไป
เหม
อาชีไปไหม
นั่นชวนย่าชีอีกแล้วโอ้โ
ไปค่ะเอ้ ย
เอาลูกอ่ะ
หป้าแอนจะเหลือเลยอย่างเงี้ยน่ะ
อ่ะ อ่ะกินข้าวก่อนค่ะ
โอ้โหพามินน้อยกับพี่พลอยไปได้ไหม ฮะ ทำไมต้องชวนคนเยอะด้วยอ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อืมอุ่นละ
ชวนเขาคุยค่ะเผื่อเขาจะได้แบบ
จ้า สบายดี
กินข้าวได้เยอะ นะคะทุกคน เออ
จ้า
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต้มข้าวต้มเนาะเดี๋ยวตอนเย็นเนาะเดี๋ยวไปต้มข้าวต้มนะ
โอ้เก่งมาก เดี๋ยว เราจับมือกันก่อนถ้าฝนไม่ตกเราจะไปเล่นเด้งดึงเออ
อ่าแต่ว่าไลฟ์เนี่ยอ่า ยังยังค่ะวันนี้ยังเคลียร์อยู่
พาใครไปด้วย ป้าแอน
ค่ะ
ไออีก
ใครอีก
หนู
หนูหนูหนูน่ะคือใคร
แล้วใครอีก
โอเคแล้วมีใครอีก
จ้าจ้าได้จ้า
เบ๊ะแล้วมีใครอีก
แล้วใครอีก
ได้จ้า
พี่พี่อะไร พี่อะไรกำลังจะมา เอาลืมแล้วพี่น้อง
จ้าจ้า
แป๊บเดียว
พี่พลอย
เฮ้ย
โอ้ดีใจจังพี่พลอยจะมาไปเล่น
ไปไปกันแค่
จ้า
เล่นนะ
นี้พอไปกันแค่นี้พอ
จ้าจ้าได้
มันจะได้เต็มอะไรนะมันเต็มนั่นเราใช่ไหม
ลูก
จ้า
รถรถรถคันสีฟ้าเราน่ะ
รถรถใบเงินใบทองจะเต็ม
รถตุ๊กตุ๊กเราอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊กอืมใครมัดผมให้ลูกใครมัดผมให้ใครมัดผมให้บอกหน่อยสิใครเอ้
จ้า
แม่ค่ะ
อ่ะเหรออ้าว
วันนี้แม่แต่งตัวให้
เอ๊ะทำไมปะปะแป้งเหมือนสาวพม่าจังเลย
เบ๊ะ เบ๊ะอาบน้ำให้แม่แต่งตัวให้หนูเนี่ยอะไร
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะโอ้มีน้อยกินข้าวได้เยอะเลยเก่งมากเลยค่ะลูกอืม
เก่งค่ะ เก่งมากเลย นะแป๊บนึงนะ
โอ้กินข้าวได้เยอะเลยข้าวผัดด้วย
ใช
เอากินเอง่เอากินเองเอาเอาตักกินเองโอ้โหกินเองด้วยนะเบ๊เอ้ย
กินเองแล้วลูก
อ่ะอ่ะตักกินเองเลยค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากค่ะ
กินเองเหรอโอ้กิน
โอ้กินเองเลยย่าเก่ง
นี
เอง
เก่ง่ ย่าต้องตั้งกล้องหนูอ่าเก่งเก่งเก่ง
เก่งเลยมินน้อย
อืม อ้ำอ้ำอ้ำ
เออ
เอ้าเผ็ดตรงไหนไม่มีพริกอันนี้แครอทแครอทตักแครอทกินแล้วลูกโอเค
อ้าว
อ้ำโอ
อ่าพี่มิวมาแล้
ยอร่อย้เลยโอ้ยใครมาใครมานุ่นใครมา
ว
เรียกสิ
ปะปู
<laughs> มาปูจอดรถก่อนฝนตก อ่ะตักข้าวกินเองเลยลูก โอ้เก่งมากเลยค่ะถ้วยก็น่ารักมากเลย
อืมเล็กเหมือนมินเลย
เออ
เล็กเหมือนมินน้อยเลย
เอาแครอทไปไหนแครอทมีอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วลูก
เดี๋ยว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 พรุ่งนี้ใส่ข้าวต้มเนาะแครอทนะเนาะ
อืม เออ
เดี๋ยวจะทำข้าวต้มใส่แครอทกัน
อุ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ต้องไป
มันไม่ไปก็กินข้าวเหมือนกัน
โรงเรียนแต่ก็กินข้าวเหมือนกัน
ใช่
เอ๊ะเอาไปสิเลยนะอุ้ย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 ปูอุ้ยมามามานี่เร็วเร็วเร็วบินมานี่เร็ว
โอ้ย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  ดีใจหรืออะไรนะดีใจหรืออะไร
เร็วเร็วเร็ว เร็ว ดีใจที่พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนเฮ้ยเฮ้ย
เออพรุ่งนี้วันเสาร์
เออดีใจที่ไม่ได้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้
โอ้ยดีใจพรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ต้องไปโรงเรียนเนาะวันนี้ไปอีกหนึ่งวันนะคะอืม อ่ะ พักผ่อนข้าวให้เร็ว
อ่า
<coughs> กินเพื่อป้าเอ็นหนึ่งคำลูก อ๋อกินอีกหนึ่งคำแล้วจะได้กินปีโป้ไม่ไปเล่นเด้งดึงพรุ่งนี้ไง
อ่ะอ่ะไปป้อนก็ป้อนเอาวัด
อ่า อ่าอ่า
ให้แม่ป้อน
ไปกินอ่ะ
อ่าอ่าโอ
นะแม่ป้อน้
อะเบะป้อนโอเค
อ่ะป้อน
โอ้โห
ให้แม่ป้อน
ไอเบะป้อนอืม อุ้ยทำไมหนาวจังวันเนี้ย
อืมเย็นนะวันนี้น่ะ
เริ่มหนาว ค่อยก็ยังว่าอยู่ค่อยต้องใส่เสื้อแขนยาวเพราะค่อยขี้หนาว
โอ้โห โอ้ นี่โอ้ยป้าเอ็นต้องไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่แล้วหนาวมากเลยค่ะ เอฟ ซี จ๋าหนาวหนาว อืม
อร่อยไหมลูก อืมกินเยอะๆ
อืม
เอาลูกอ่ะอ่ะไปอีกคำ
มันเคี้ยวมันเคี้ยวนะลูกอ้ำ
อีกคำอีกคำอีกคำ
อ้ำ
อ้ามโอ
เอาเลย
ให้เบะป้อนให้เบะป้อน
ปากอ้ยู่ไหนปากอยู่ไหนปากอยู่ไหน
ปากอยู่ไหน อ้ำ
เก่งจังเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก
เก่งมาก
กินปากหมดแล้วเนี่ย
วันนี้ชุดสวยเพราะโรงเรียนมินน้อยเป็นโรงเรียนแบบสีชมพูสีม่วง
อะไรติดผมเนี่ย
นะคะ อ่าโบเขาก็เป็นสีม่วงเสื้อก็เป็นสีม่วงชุดไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าชุดกีฬาชุดอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นสีม่วงโรงเรียนสะอาดมาก
อืม
ได้ไปเจอหนึ่งครั้งก็โอ้เนาะ
สวัสดีค่ะลุงพันธุ์
โรงเรียนเขาสะอาดสะอาด
อืมอ่ะหมดแล้วลูก
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
อู้เก่งจังเลย
โอ้โหเก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลยค่ะอ้ำ
อะไร
อืมอะไรอะไร
อ่ะอ่ะจะกินไหมเนี่ยกินไหมกินไหมอ่ะปูไตปูไตนี่นี่แหละปูไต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 เหรอ
เดี๋ยวจะไต่ทางนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวจะไต่ทางนี้แหละ
อ่ะกินน้ำมาแล้วกินข้าวอีกนะไอ้กินข้าวอีกด้วย
อ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อนแล้วปูจะไต่แล้ว
ไอ้กินก่อนปูไตปูไต
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นความน่ารักของมินน้อยนะคะ
ปูจะไต่แล้ว เออ
ที่ก่อนไปโรงเรียนนะคะ อยู่กับเมะ
อุ้ยอุ้ยปูไต่ป้าแอนเอ้ยจักรเจียวจักรเจียว
ก่อนไปโรงเรียนนะคะ กินข้าวผัดนะคะ
ไต่ปูไต่ปูไต่เออปูไต่ ไอ้ปูไต่เลย
เมะทำข้าวผัดให้
ไอ้ปูไต่ปูไต่ไอ้ปูไต่
ให้มินน้อยก่อนไปโรงเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ปูไต่เลยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชิ
ปูปูสีอะไร
ปูสีอะไร
กกอกด้วยนะ
ปูสีอะไร
ปูสีอะไร
คะสวัสดี
นั่งดีๆลูก